เสียงอาจจะเบาไป ขออนุญาตนะคะ มาถึงก็แบบหยิบหยิบโชว์โชว์ช้าๆแบบนี้แหละเนาะ เพราะว่าแบบ <laughs> ขอเป็นตัวเองนะคะทุกคน อ่ะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไร The Devil นะคะ อัศวินไม้ค่ะ The Sun เนาะ The Magician ค่ะ The World ว้าว Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ เจ็ดถ้วย อือหือ อันไหนดูซิว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องอะไรนะคะ อันดับแรกเลย The Devil ขึ้นมาในตำแหน่งของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์นะคะ ดวงอาทิตย์ ถ้าขึ้นมาในตำแหน่ง The Devil เนี่ยบอกเลยว่า คุณต้องการอยากได้รับการยอมรับแบบเยอะมากๆ มันเป็นอะไรที่เหนี่ยวรั้ง แล้วก็มันเป็นอะไรที่ยึดติดมากๆเลยกับการที่เราอยากได้รับการยอมรับอะไรขนาดนั้นเนาะ มันเป็นสิ่ง มันเป็นอะไรที่ก็แย่นะทุกคน เพราะว่าผู้แปลเนี่ยได้ได้ผ่านจุดๆนั้นมาแล้วนะคะ การกลัวว่าเราจะไม่ได้รับการยอมรับ การกลัวว่าเราจะไม่ได้เป็นที่รักหรือไม่ได้เป็นที่ถูกอกถูกใจจากผู้คนรอบข้างเนี่ยมันเป็นอะไรที่รู้สึกเหมือน มันเหมือนเอา เอาความหนักอึ้ง มันเหมือนมันเอาโซ่ตรวนที่อยู่ตรงนี้ออกไปจากอก ออกไปจากคอไม่ได้เลย มันคอยกระตุ้นให้เราแผดเผาตัวเอง มันคอยกระตุ้นให้ทั้งเราเสพติดบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นในเรื่องของความเจ็บปวด อาจจะเป็นในเรื่องของการดิ่งอยู่กับบางสิ่งบางอย่างจนมากจนเกินไปนะคะ สิ่งนี้มันก็เป็นความกลัวชนิดหนึ่ง เป็นปีศาจ ปีศาจตัวหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้นะคะ มันควบคุมเราด้วยซ้ำนะคะ อันนี้ผู้แปลผ่านมาแล้วนะคะ ผู้แปลเจอมาแล้วนะคะ เพิ่งเจอมาเร็วๆนี้ด้วย ด้วยซ้ำนะคะ เพราะความกลัวนั้นจริงๆที่ทำให้เราไม่สามารถเอาโซ่ตรวนตรงนี้ออกไปได้นะคะ แต่อีกมุมนึงนะคะ ผู้แปลมองว่ามันเป็นการยอมรับและสมยอมของเราแล้วก็จิตวิญญาณนะคะ มันเป็นการสมยอมของตัวตนของเราไปพร้อมกับความรู้สึกของเรา ตรงนี้มันก็เป็นเหมือนจุด mid point ที่ เรา ต้องเผชิญต้อง เรียนรู้แล้วก็เติบโตไป กับมันนะคะ อัศวินไม้ ในตำแหน่งของดาวพุธนะคะ การสื่อสาร การสื่อสารด้วย รูปธรรมที่ สร้างสรรค์เป็นอะไรที่ดี อันเนี้ย กล้าการันตีได้เลยว่าถูกต้องใช่ มันจะต้องเป็นอารมณ์นั้น มันจะต้องเป็นอารมณ์ที่เตรียมพร้อม เพียบพร้อมในการที่จะออกไปเรียนรู้ ออกจาก อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ พร้อมจะไปเรียนรู้ พร้อมที่จะ เผชิญหน้ากับความกลัว เผชิญหน้ากับแสง เผชิญหน้ากับ ทุกสิ่งที่มันอยู่ในหัวของเรานะคะ มันอาจจะบอกว่า จงแปลง จงแปลงความคิดหรือความกลัวใดๆก็ตามที่เรายึดไว้เนี่ย ให้มันแปลงเป็นพลังงานที่สร้างสรรค์ ส่งออกไป ส่งความคิดออกไปด้วยแรงบันดาลใจ ที่ดีนะคะ ด้วยความเพียบพร้อมเนาะ เพียบพร้อมด้วยอะไร กาย ใจ จิตนะคะ ต้องไป ในทิศทางเดียวกันเนาะ มันถึงจะช่วยดึงดูด ความสุขนะคะ อิสรภาพ ความเบิกบาน ความ ตื่นเต้นบางอย่างเข้ามานะคะ ความสดใส ความจริง รวมไปถึง ความ ยิ่งใหญ่เนาะ อ่ะ อันเนี้ย คือจริงๆอ่ะ เดอะซันน่ะ ในเนี้ย อาจจะเป็นภาพเด็กนะ แต่เด็กคนเนี้ย เขาสักวันหนึ่งเขาจะต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี เขาจะต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีแหละ อาจจะพูดดีไปก่อนเนาะ แต่เขาจะเติบโตมาด้วยความจริงนะคะ เขาจะเติบโตด้วย ยานพาหนะคือจิตของเขาที่บริสุทธิ์เนาะ นำพา เขาไปนะจ๊ะ อืม พระอาทิตย์จะคอยเฝ้ามอง ดู เราอยู่เสมอ ก็คล้ายๆกับ สิ่งที่มันมองไม่เห็นทุกคน สิ่งที่มันมองไม่เห็นเนี่ย มันไม่ได้จำกัดแค่ ผีสางนางไม้หรือพลังงานปีศาจอะไรพวกนั้นนะเธอ มันมีพลังงานรูปแบบหลายรูปแบบมากที่มันเฝ้า จับตามองการกระทำความคิดความรู้สึกของเราอยู่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีสติอยู่กับตัวเอง คิดดีทำดีอยู่ตลอดเวลานะคะ ให้ กระตุ้น ตัวของเราเองด้วย สิ่งที่เรามีนะคะ เครื่องมือ อะไรที่เราสามารถที่จะใช้ในการ พัฒนาตัวตน พัฒนาจิตใจของตัวเอง เราก็ต้องหยิบเอามาใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อ่า ถ้วย ถ้วยเนี่ยก็เปรียบเสมือนการนั่งสมาธิทุกคน การอยู่กับน้ำ นะคะ การอยู่กับ สิ่งที่มันเป็นพวกคลื่นเสียงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะช่วยทำให้คุณนึกออกได้ว่า ความกลัวที่ คุณเป็นอยู่ตอนนี้มันสามารถพลิกแพลงหรือสามารถแปรเปลี่ยนแปลงพลังงานขึ้นมาออกมาเป็นสิ่งที่เรา เอามาใช้เป็นแสงได้ไหม เอามาแปลงเปลี่ยนเป็นพลังเชิงบวกได้ไหม จากกลัวกลายเป็นกล้าได้ไหม จาก เอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ จากยอมเป็นไม่ยอม จากไม่ยอมเป็นยอมได้ไหม เออ เป็นสลับกันสองขั้วสามขั้วอะไรอย่างเงี้ยได้เนาะ เออ เป็นสองขั้วแล้วกันสามขั้วไม่มีนะคะทุกคน มันเป็นคำที่ติดปากอ่ะ มัน มันพูดเร็วไปนะคะ แล้วเราก็ต้องใช้เนี่ยเห็นไหม สตินะคะ ใช้สติใช้ ความจริง ใช้ความ ใช้แนวคิดความเชื่อความศรัทธาบางอย่างในการที่จะช่วย วิเคราะห์ ให้เราได้เห็นว่าแท้จริงแล้วเราเนี่ยเรียนรู้อะไรมาบ้าง เรามีสติมีสมาธิกับอะไรบ้าง และเราอ่ะอยู่กับสิ่งไหน สิ่งที่เรามีรอบตัวเนี่ยมีอะไรได้บ้างนะคะ แล้วเราก็จะได้แจ้ง เป็นการแจ้งข้อมูลแจ้งข่าวสารขึ้นไปสู่จักรวาลนะคะ ว่าเออ จักรวาลตอนเนี้ยฉันมีเครื่องมือ ฉัน ฉันพร้อมที่จะ ต่อสู้กับโลกใบนี้แล้วเนี่ยเห็นไหมเขาชี้นิ้วลงมาข้างล่างเนี่ย การหยั่งลงดินนะคะ เหมือนเป็นการประกาศ คนอื่นอาจจะแปลแบบไหนแล้วแต่นะคะ แม่ขอ เอ่อ ผู้แปลขออนุญาตแปลตามสิ่งที่เข้ามาในหัวใจของผู้แปลอยู่ตอนนี้นะคะ ตามคอนเซ็ปต์ของเราเลยค่ะ แปลจากหัวใจนะคะ นั่นแหละ เออ ก็เป็นการส่งข้อมูลขึ้นไปกระตุ้นนะ พอส่งข้อมูลขึ้นไปแล้วว่าฉันมีพร้อมแล้ว ทุกอย่างนะคะ จักรวาลก็จะสั่นขึ้นนะคะ สะเทือนลงมาด้านล่างนะคะ ด้วย โอ้ย บอกเลยว่า infinity ทุกคนมาหลากหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานการณ์ ผู้คน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ โอ้หลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องเจอนะคะ แต่มันอยู่ในกรอบกรอบที่ยังมันยังสวยงาม มันยังอยู่ในกรอบที่สวยงาม ยังอยู่ในสิ่งที่ เหมือนจักรวาลก็รู้แหละว่าคุณมีประสิทธิภาพหรือมีศักยภาพเพียงพอที่จะแก้ปัญหาที่จักรวาลส่งไปให้อยู่แล้วนะคะ เพราะมันอยู่ในกรอบที่สวยงาม เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมองให้เห็นแล้วก็ คิดให้ออกว่า จักรวาลสอนอะไรเรา จักรวาลให้สิ่งอะไร เรามาพรสวรรค์แนวคิด การระลึกได้ถึงความสามารถอะไรใดๆก็ตาม เออ อันนี้เราคุยถึงเรื่องพลังงานจิตวิญญาณนะคะ ถ้าเกิดว่า อยากจะบอกว่า เอ้ย เรา เรียนรู้มาจากพ่อและแม่อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นน่ะค่อยไปคุยกันในช่องเกี่ยวกับเรื่องแบบนั้นนะคะ อันนี้เราเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานการเราคุยกันเรื่องของการเชื่อมโยงต่อพลังงานและความรู้สึกนะคะ The World การขยายและการเติบโตนะคะ หลังจากที่เรานะคะ รู้แล้วว่า เราเนี่ยกลัวอะไร แปลงเปลี่ยน แปรเปลี่ยนพลังงานจากความกลัวแล้วนะคะ ก็จะกลายเป็นว่าเราก็จะเติบโต เติบโตจากเด็กคนนี้กลายเป็นผู้ใหญ่คนนี้ ผู้ใหญ่คนนี้มีความสามารถมากมายในการที่จะ เอ่อ manifest มีความสามารถมากมายที่จะดึงดูด ทุกสิ่งทุกอย่างหรือสามารถที่จะ เอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ คือมันดลบันดาล เออ มันสามารถดลบันดาลได้ดั่งใจนะคะ เพราะว่าเขาทำเหมือนเขาทำงานให้กับ จักรวาลนะคะ จักรวาลก็จะมอบทุกสิ่งที่คนคนนี้ต้องการนะคะ อย่างถ้าเกิดว่าเป็นผู้ฟังตอนนี้ ผู้ฟังรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันก็มีความรู้สึกนั้นเช่นกัน แล้วฉันรู้สึกว่าฉันอยากที่จะแปลงเปลี่ยนความกลัวใดๆก็ตามนั้นน่ะ ออกมาเป็นพลัง ออกมาเป็นแรงบันดาลใจ ออกมาเป็นแรงสร้างสรรค์ไอเดียต่างๆในการออกมาใช้ชีวิตเนี่ย บอกเลยว่าคุณจะได้ของขวัญจากจักรวาล สิ่งที่จักรวาลจะให้เลยก็คือนั่นแหละ ในเรื่องของการเติบโตนะคะ เติบโตในมุมมองใหม่ๆ รวมไปถึง The World เนี่ยเป็นจุดจบ จุดจบของวงจรเพื่อเข้าสู่จุดเริ่มต้นใหม่นะคะ The Wheel of Fortune บทเรียนตรงนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโชคชะตาที่เราไม่สามารถที่จะคาดเดาหรือไม่สามารถที่จะ ควบคุมมันได้เลยค่ะที่รัก มัน เราจะต้องเรียนรู้มันเยอะมากๆนะคะ มันมีคำคำหนึ่งที่ผู้แปลได้ยินมาแล้ว ผู้แปลรู้สึกว่าใช่เลยจริงๆก็คือต่อให้โลกต่อให้ความวุ่นวายใดๆ ก็ตามมันหมุนอยู่รอบตัวเรา แต่ขอให้เราอยู่ตรงกลาง ขอให้เรานิ่งอยู่ตรงนี้แล้วมอง มองดูวงล้อ มองดูความวุ่นวาย มองดูชีวิต มองดูโลกที่มันกำลังหมุนไปนะคะ มองดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราจะจัด เราจะรับมือกับมันยังไง เราจะจัดการกับมันแบบไหน เราจะส่งต่อหรือสั่งสอนหรือ อ่า แนะนำต่อหรืออะไรใดๆก็ตามเนี่ย เราก็จะได้มองเห็นถ้าเรายืนอยู่จุดจุดนี้ อยู่จุดตรงกลางนี้นะคะ ถ้าเราไปยืนอยู่ตรงนี้แน่นอนถ้าเราหมุนไปตามเนี้ย เราไม่รู้หรอกว่า เราไม่ได้รู้หรอกว่าโลกมันเป็นยังไง เพราะว่าเราหมุนไปตามเนี้ย มันก็เหมือนเราที่เรายืนอยู่บนโลกใบนี้แหละทุกคน นะคะ สนามแม่เหล็กอ่ะ เขารู้ทุกอย่างนะคะ แกนโลกหรือพลังงานโลกเนี่ยที่ดินหรือดินของเราเนี่ย เขารู้ทุกสิ่งรู้ทุกพลังงานที่มันเป็นมาเป็นไปของมนุษย์โลกของเรา แล้วก็การวิวัฒนาการต่างๆนะคะ แต่เราเนี่ยกลับไม่ได้รู้ถึงข้างในของแกนโลกเลย หรือพลังงานในดินอะไรอย่างเงี้ย ว่ามันเป็นยังไง พลังงานโบราณ พลังงาน ต่างๆเนี่ย เรากลับไม่รู้ เพราะเรามัวแต่หมุนอยู่ไปตามโลกตามอะไรอย่างนี้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็อยู่กับความนิ่งให้ได้ในขณะที่ความวุ่นวายมันกำลังหมุนอยู่รอบตัวเรา และหลังจากนั้นเราจะถูกวิวัฒนาการทางด้านจิตใจขึ้นเป็นอ่ามันอาจแรกๆมันอาจจะดูเหมือนคนลังเลนะคะ แต่เราจะรู้สึกชัดเจนและแยกได้ออกว่า อ๋อ เราต้องการสิ่งนี้เพื่ออะไร อ๋อ เราต้องการถ้วยนี้ไปทำอะไร อ๋อ เราต้องการถ้วยเนี้ยไปเพื่อพัฒนาสิ่งไหน ส่งต่อใคร อะไรแบบไหน เราจะสามารถแยกได้ทันที ผู้คนอาจจะมองว่าคุณเป็นคนลังเลหรือโลเลได้ในอนาคต แต่บอกเลยว่าแต่คุณน่ะ ตัวของคุณเองอ่ะจะเข้าใจแล้วก็จะชัดเจนมากขึ้น แยกได้ออกมากขึ้นว่า ฉันจะต้องใช้ความรู้สึกไหน แต่ละความรู้สึกในการจัดแยกหรือจำแนก เออ ในการใช้ชีวิตประมาณนั้นนะคะทุกคน วงล้อนี้มันก็เป็นคล้ายๆกับวงล้อ การละทิ้งตัวตนเก่าตัวตนเดิมที่เราอาจจะยึดติดหรืออยู่กับมันมานานนะคะ จักรวาลกำลังสอนให้เราเข้าใจแล้วก็ได้รู้ว่า โลกใบนี้นะคะ ชีวิตของเราเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องยึดติด แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องกลัวเสมอไปนะคะ บางทีการออกเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็คือการวิ่งออกจาก safe zone นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณวิ่งออกจากถ้ำตรงนี้ออกจาก safe zone ออกไปเผชิญหน้าออกไปเที่ยวออกไปเรียนรู้ออกไปใช้ชีวิต แน่นอนคุณจะได้กลับมาซึ่งความสุขความ happy ending คุณรู้เลยทันทีว่าคุณจะต้องทำอะไรต่อไป พอคุณรู้ว่าคุณจะทำอะไรต่อไป คุณส่งคลื่นพลังงานนั้นออกไป จักรวาลตอบรับสิ่งที่คุณต้องการ วงล้อชีวิตคุณหมุน คุณวิวัฒนาการเกิดขึ้นนะคะ นี่แหละมันก็จะคือวงจรชีวิตหนึ่งของมนุษย์มนุษย์คนคนหนึ่งนะคะ ที่เราจะต้องเรียนรู้มันก็เป็นเหมือนฉากละครฉากฉากหนึ่งที่ เราจะต้องผ่านมันไป หรือ เขาเรียกอะไรล่ะ มันก็อ่ะเอาง่ายๆก็เหมือนฉากโคโคนันก็ได้ค่ะทุกคน เป็นฉากปริศนาชีวิตชีวิตหนึ่งที่เราจะต้องมาแก้ไขว่ามันเป็นเพราะอะไร ทำไมเราถึงยังติดอยู่จุดจุดนี้ มันเป็นเพราะ เรายึดติด เองเอง หรือมันเป็นเพราะปัญหานั้นมันทำให้เราออกจากจุดจุดนี้ไม่ได้นะคะ เราก็ต้องมา พิจารณา มาจำแนก มาแยกความรู้สึกให้มันออกอ่าฮะ แต่แน่นอน หลังจากที่คุณกลัว คุณแยกไม่ออกนะคะ คุณจะแยกออก ใครที่มองว่าถ้วยใบนี้เป็นเอ่อ ไพ่ที่เอ่อโลเลลังเล แต่ผู้แปลก็ยังแปลในตำนานเดิมก็คือ เขาก็ยังมีความลังเลนะคะ เขาไม่รู้หรอกว่าเขาอะ จะรู้สึกยังไง แต่เขาจะสามารถจำแนกได้นะคะ จำแนกออกได้ว่าสิ่งนี้เขายังต้องการอยู่ แล้วเขาต้องการเอาไปทำอะไร สิ่งนี้เขาต้องการอยู่ เขาต้องการเอาไปทำแบบไหน ซึ่งนั่นแหละมันจะเริ่มค่อยๆชัดเจนมากขึ้นนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่าน เข้าใจใน ระบบแล้วก็เข้าใจในโครงสร้างของจิตของเรา ถ้าเกิดว่าเราทำความเข้าใจคุณจะเห็นเลยทันทีว่าตลอดที่ผ่านมาทั้งชีวิต มัน ไม่ใช่ โชคร้ายทุกคน มันกลับเป็นโชคดีแล้วก็มันกลับเป็นครู เป็นเพื่อน เป็นพี่เป็นน้องที่คอยอยู่ข้างเราที่คอยสอนเราอยู่เสมอให้เราได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีศักยภาพที่ดีพอนะคะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืม กด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ support ให้ผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้ นำพลังงานดีๆมาส่งต่อมาแบ่งปันให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนได้เข้าใจกันไปพร้อมๆกันเป็นเพื่อนร่วมทางทางจิตไปพร้อมกันนะคะจิตวิญญาณเนาะร่วมทางจิตวิญญาณทางจิตอย่างเดียวก็คงดูแปลกๆนะคะทุกคนโอเควันนี้ต้องไปแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้ามาดูกันว่าเราจะมาพูดกันเรื่องอะไรติดตามรอรับชมนะคะสวัสดีค่ะ